สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับกิฟอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม CookieRun OvenBreak นะคะ ก็คือวันนี้มีตัว CookieRun อัปเดตใหม่เนาะก็คือคุกกี้ชาเออเกนะคะ ตัวนี้เนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวกิฟจะเปิดให้ดูนะ นี่นะคะคุกกี้รสเออเกนะคะ นี่ตัวนี้นะคะเขาก็มีเปิดให้ขายเนาะแต่ว่าวันนี้กิฟจะพาทุกคนมาได้รับแบบฟรีๆนะคะกิฟจะพาทุกคนไปดูวิธีการได้รับแบบฟรีๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ก็คือมันจะมีกิจกรรมใหม่เข้ามาเนาะเราก็เข้าไปตรงที่คำว่ากิจกรรมเลยค่ะ นี่แล้วมันก็จะมี 2 ตัวนะคะที่เข้ามาเป็นสมบัติอันเก่าเนาะแล้วก็อันบนสุดเลยค่ะต้อนรับฤดูหนาวการบ้านรับลมหนาวนะคะ ก็คือจะเป็นการบ้านเหมือนคราวที่แล้วนะคะ ที่จะเป็นโจทย์แล้วให้เราแก้นะ แล้วก็เข้าไปเลยค่ะ แล้วพอเราเข้าไปนะคะ มันก็จะมีโจทย์ต่างๆ ให้เราแก้นะทุกคน พอเป็นโจทย์ต่างๆ ให้เราแก้ใช่ไหมแล้วถ้าเราแก้สำเร็จนะคะ มันก็จะมีรางวัลสะสมค่ะ ถ้าเราแก้ครบ 3 ข้อเราก็จะได้เป็นผงเวทนะคะ นี่ถ้าเราแก้ครบ 5 ข้อเราก็จะได้เป็นสัตว์เลี้ยงของคุกกี้รสเออเกนะคะก็ถ้าเราแก้ครบ 8 ครั้งนะคะ นี่เราก็จะได้เป็นคุกกี้รสเออเกนะคะ เราก็จะได้ตัวนี้ไปเลย แล้วถ้าเราทำครบทั้งหมด 10 ข้อนะคะ เราก็จะได้เพชรอีก 2,000 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการได้รับคุกกี้ตัวใหม่นะคะ แบบสายฟรีเนาะ เดี๋ยวทุกคนก็ไปทำกิจกรรมกันนะคะ แล้วถ้าสมมุติว่าใครทำไม่ได้หรือยังไงคอมเมนต์ไว้นะคะ เดี๋ยวกิฟจะมาทำเฉลยไอ้ตรง ข้อเนี่ยข้อ 1 ถึงข้อ 10 นะคะ แต่ว่ากิฟกำลังทำอยู่เนาะ เดี๋ยวกำลังคิดอยู่นะคะ ว่ามันเป็นข้อไหนบางอันก็ยังไม่ผ่านเนาะ เดี๋ยวถ้าผ่านแล้วกิฟจะอัพให้นะคะ วิธีการได้รับคุกกี้ตัวใหม่ฟรีก็จะมีประมาณนี้นะคะ วันนี้กิฟก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กิฟด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวกิฟต้องไปปั่นกิจกรรมต่อก่อนนะคะ เพื่อนๆก็สู้ๆนะคะ บ๊ายบาย